สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันกับบุ๋มอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้บ้านเราก็เข้าสู่หน้าร้อนแบบจริงจัง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยบุ๋มก็เลยจะมาแนะนำไอเทมที่เหมาะกับหน้าร้อนให้เพื่อนๆได้ดูกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ มาดูกันที่ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นกันแดดแบบซองตัวใหม่ล่าสุดของ smooto นั่นเองนะคะ ชื่อของเขาคือ Smooto Sunflower Sunscreen Cream SPF 50 เขาให้มา 8 กรัมซองละ 39 บาท เขาบอกว่ามีสารสกัดจากดอกทานตะวัน ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นดูสุขภาพดี ซึ่งตัวนี้บุ๋มก็ได้ลองใช้ไปแล้ว1ซองนะคะ อันนี้ก็คือซากของน้องนั่นเองเนาะ นี่ก็เพิ่งเปิดใช้เป็นซองที่ 2 เมื่อเช้านี้เองนะคะทุกคน ตัวนี้เขาก็จะเป็นกันแดดที่ช่วยปรับให้ผิวของเราเนี่ยมีความขาวกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถึงกับวอกหรือว่าเทานะคะ ตอนที่ปาดกันแดดออกมาเนี่ยเนื้อของเขาก็จะมีความข้นๆหน่อย แต่พอตอนที่เราเกลี่ยเนื้อกันแดดบุ๋มรู้สึกว่าเขามีความแตกตัวออกนะคะ แต่ไม่ถึงกับเป็นน้ำเนาะ เนื้อจะมีความบางเบามากกว่าเดิม เกลี่ยง่ายมากขึ้นช่วยผิวชุ่มชื้น ระหว่างวันก็ช่วยในการควบคุมความมันได้นะคะ กันแดดได้ดีกันน้ำได้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนกำลังมองหากันแดดที่มีความใช้ดี หาซื้อง่ายแล้วก็ราคาไม่แรงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยเนาะ ต่อไปก็เป็นตัวนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นมาสก์ที่ช่วยลดปัญหาสิว เหมาะสำหรับสาวผิวมันแล้วก็เป็นสิวง่ายนะคะ ชื่อของเขาคือ Perla Anti Acne Clay Mask เขาให้มา 50 กรัม ราคา 390 บาท เท่าที่ผมไปดูมาตัวนี้เขาจะมีขายที่ Tops Market ส่วนช่องทางออนไลน์ก็จะมี Shopee แล้วก็ Lazada นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าช่วยเรื่องลดความมันดูดซับสิ่งสกปรก ลดรอยสิวผลัดเซลล์ผิว ช่วยผิวกระชับชุ่มชื้น กระจ่างใสแล้วก็สิวแห้งเร็วด้วยนะคะ แล้วที่ผมชอบตัวนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นมาสก์จากธรรมชาติเป็นออร์แกนิก 100% เลย ไม่เติมสีนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารกันเสีย วิธีใช้ของเขาก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวบุ๋มนะคะก็จะล้างหน้าให้สะอาดก่อน ซับหน้านิดนึง มาสก์ตัวนี้ให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ทิ้งไว้สัก 20 นาที แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาล้างออกง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน ความถี่ในการใช้ของบุ๋มนะบุ๋มก็จะใช้ประมาณ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ หลังใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ก็รู้สึกได้ว่าผิวมีความสะอาดมากขึ้น ผิวกระจ่างใสขึ้น ความมันบนผิวลดลง แต่ว่าไม่ได้ทำให้ผิวแห้งตึง ยังมีความชุ่มชื้นอยู่ แล้วก็รู้สึกสดชื่นหลังมาร์กมากๆเลยนะคะ มีความอ่อนโยนนะคะ ใช้แล้วไม่แพ้เหมือนกัน เพื่อนๆน้องๆก็ไปหามาลองกันได้เนาะ ต่อไปก็เป็นตัวนี้เลยนะคะทุกคน เป็นกันแดดของ Banana Boat เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเป็นสูตรใหม่ของเขานั่นเองนะคะ ชื่อของเขาก็คือ Banana Boat Simply Protect Sport Sunscreen Lotion SPF 50 บวก PA บวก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  ปริมาณ 90 มิลราคา 550 บาท แล้วตอนนี้เขามีโปรลด 50% นะคะ จาก 550 บาท เหลือ 275 บาทนะคะ ส่วนพิกัดของเขานะคะ ก็มีวสันต์มีบูธ ช่องทางออนไลน์ก็จะมีที่ Shopee นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ bananaboatlover.com นะคะ คือจะบอกว่ากันแดดตัวนี้เป็นกันแดดที่มีความพิเศษมากๆเลยนะคะทุกคน อ่านตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นกันแดดที่ลดสารเคมีลงถึง 25% เลย ตัวนี้ไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่มีออกซิเบนโซนหรือ BP3 ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ แต่ด้วยความสงสัยใคร่รู้นะคะว่าออกซิเบนโซนคืออะไร ปุ่มก็เลยได้ลองไปค้นหาข้อมูลนะคะ แล้วก็เข้าไปอ่านในเว็บไซต์โลกสีเขียวมา เขาบอกว่าสารออกซิเบนโซนหรือว่า BP3 เนี่ยเป็นตัวที่ไปรบกวนระบบสืบพันธุ์ของปะการังนะคะทำให้ตัวอ่อนของปะการังเนี่ยโตขึ้นมาแบบผิดรูปผิดร่างหรือไม่ก็ตายไปเลยนะคะทุกคน แล้วเจ้าตัวออกซิเบนโซนเนี่ยก็เป็นส่วนผสมที่เขาใช้ในครีมกันแดดมากกว่า 3,500 ยี่ห้อทั่วโลกเลยนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าทะเลก็ตั้งกว้างเนาะกันแดดแค่นี้มันจะไปมีผลอะไร แต่เขามีงานวิจัยที่บอกว่าสารเคมีแค่1หยดนะคะ ต่อสระน้ำมาตรฐาน 6 สระก็สามารถทำอันตรายกับปะการังได้แล้วนะแล้วปกติเวลาไปทะเลเราก็จะแบบโบกกันแดดตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะซึ่งเขาก็จะมีการตรวจค่าความเข้มข้นตามจุดท่องเที่ยวบางที่นะคะ ผลปรากฏว่าสารตัวนี้เนี่ยมีค่าสูงกว่าระดับที่ปลอดภัยไปมากแล้วนะคะ ซึ่งก็จะสร้างผลกระทบกับแนวปะการังในระยะยาวนั่นเองเนาะแล้วการที่เราหันมาใช้กันแดดที่แบบไม่มีสารออกซิเบนโซนก็เป็นอีกทางนึงนะคะ ที่เราสามารถหลีกเลี่ยงไม่ไปทำร้ายน้องปะการังในทะเลนั่นเองเนาะตอนนี้ก็จะมีความสาระมากเกินไปแล้วนะคะ ทุกคนกลับมาดูที่กันแดดของเราดีกว่านะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นกันแดดสำหรับผิวกายที่มีความอ่อนโยนมากๆ นอกจากเขาจะไม่มีพาราเบนไม่มีออกซิเบนโซนแล้ว เขาก็ยังไม่มีน้ำมันแล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยนะคะ ใช้แล้วไม่รู้สึกระคายเคืองผิว เนื้อของเขาก็จะเป็นโลชั่นสีขาวนะคะ เกลี่ยง่าย เนื้อบางเบามาก ไม่เหนอะหนะไม่ทิ้งคราบขาวหรือว่าความขาวไว้เลย ทาไปแล้วสบายผิวมากๆเลยนะคะ ราคากำลังดีกันแดดได้ดีมาก แล้วก็กันน้ำได้ด้วย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ คือตัวนี้เป็นตัวที่แนะนำมากจริงๆทุกคน เพื่อนๆก็ไปหามาลองกันได้ตามช่องทางต่างๆ ที่ผมได้แจ้งไปก่อนหน้านี้เลยนะคะต่อไปก็เป็นเจลตัวเดิมเลยนะคะ ก็คือน้องคนนี้เลย เป็นเจลลูกเดือยของฮาโตมุกินั่นเองนะคะ ถึงทางเราจะรีวิวน้องไปค่อนข้างที่จะนานแล้ว แต่ก็ยังใช้นางมาอย่างต่อเนื่องจนถึงตอนนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็ขนาด 180 กรัม ราคา 350 บาท หาซื้อได้ในวัตสัน ส่วนช่องทางออนไลน์ก็คือเยอะมากเลยทุกคน เข้าเว็บไหนก็เจอคือน้องหาซื้อง่ายมาก เขาก็จะเป็นเจลนะคะ เนื้อบางเบาซึมไว ทาไปแล้วสบายผิวมากๆเลยนะคะ จะโบ้หนาๆเป็น sleeping mask ก่อนนอนก็ได้ หรือจะทาเบาๆตอนเช้าก่อนแต่งหน้าก็ดีนะคะ ตัวนี้เขาไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่เพิ่มความมันให้ผิวระหว่างวันด้วย ซึ่งตอนนี้นะคะบุ๋มก็ใช้นางมาจนแบบจะหมดกระปุกแล้วอะทุกคน คือแบบเหลือนิดเดียวจริงๆ คือเดี๋ยวต้องไปตุนน้องแล้วนะคะ แล้ว 2-3 วันที่แล้วนะคะบุ๋มก็ได้เข้าไปดูในเว็บไซต์ของวัตสัน ก็เห็นเขาลดราคาอยู่นะคะทุกคน จาก 350 เหลือ 280 แต่ณวันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าโปรโมชั่นนั้นมันหมดไปหรือยังเนาะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของเขาดูอีกทีนึงนะคะ โดยรวมสำหรับตัวนี้ก็คือทาไปแล้วสบายผิวนะคะทุกคน มีความใช้ได้นาน ถ้าเราไหนที่แบบชอบใช้อะไรที่แบบมันเป็นเจลนุ่ มๆเนื้อบางเบาซึมง่ายแต่ไม่อยากซื้อเป็นซองแบบใช้แป๊บเดียวก็หมดอะไรเงี้ยตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่แบบค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะทุกคนราคาก็ไม่ได้แรงมากแล้วก็ใช้ได้หลายเดือนด้วยนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาในการซื้อเลยแล้วก็มีทั้งคนที่ใช้แล้วดีแล้วก็ใช้แล้วรู้สึกเฉยๆเนาะเพื่อนๆก็เลือกใช้ตามความชอบแล้วก็ตามสภาพผิวของตัวเองนะคะต่อไปก็เป็น3ตัวนี้เลยนะคะเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่ผมใช้อยู่ประจำนั่นเองเนาะซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ค่อยติดยี่ห้อเท่าไหร่นะคะถ้าเป็นสเปรย์น้ำแร่เนาะก็จะใช้ไปเรื่อยๆนะคะอันไหนลดก็ซื้ออันนั้นแหละทุกคนแต่ที่แบบใช้บ่อยๆหน่อยก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะเป็นของ Made in Nature นั่นเองนะคะทุกคนก็จะเป็นตัวคอลลาเจนนะคะแล้วก็จะมีของ Fresh Drop นะคะเป็นสูตรกุหลาบเนาะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของ Q Press นั่นเองนะคะถ้าจำไม่ผิดผมก็เคยลงรีวิวไว้เมื่อนานมาแล้วนะคะอันนี้ก็ใช้เป็นขวดน่าจะขวดที่2หรือไม่ก็ขวดที่3แล้วแหละทุกคนแต่ขวดนี้ก็ไซส์ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะคะไซส์เท่าตัวนี้เลยเนาะของ Fresh Drop ซึ่งเวลาออกนอกบ้านเนี่ยบุ๋มก็จะพกตัวนี้ไปแทน ของ Q Press นะคะเพราะว่านางแบบเล็กๆปุ๊กปิ๊กกระทัดรัดเนาะไม่กินพื้นที่กระเป๋านะคะจริงๆของ Q Press เนี่ยเขามีหลายสูตรมากๆเลยนะแต่ที่ผมใช้ก็จะเป็นแบบสูตรดั้งเดิมของเขานะคะเป็นสูตร plus วิตามิน E ก็ใช้ดีนะคะฉีดแล้วแบบรู้สึกสดชื่นรู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นแต่ก็เสียอย่างเดียวคือหัวนางอาจจะแบบไม่ค่อยฟุ้งเท่าพวกสเปรย์อะไรพวกนี้เท่าไหร่เนาะแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายนะคะที่สำคัญคือราคาน้องเขาเบามากทุกคน 30-40 เท่านั้นเองนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบใช้หมดแล้วซื้อต่อรัวๆเลยนะคะค่ะทุกคนนอกจากไอเทมต่างๆที่บุ๋มได้แนะนำเพื่อนๆไปแล้วแต่ก็อาจจะยังไม่เพียงพอนะคะเพราะว่าทั้งแดดทั้งอากาศของบ้านเราเนี่ยร้อนมากจริงๆบุ๋มก็แนะนำให้เพื่อนๆใช้หมวกใช้ร่มใช้ผ้าคลุมไหล่ผ้าคลุมหัวปรับเปลี่ยนกันตาม activity ของเพื่อนๆเลยนะคะนอกจากน้องๆเหล่านี้เนี่ยเขาจะช่วยกันแดดกันความร้อนได้แล้วก็ยังทำให้แบบการแต่งตัวของเราการถ่ายรูปของเราเนี่ยแลดูมีอะไรมากขึ้นด้วยเนาะนอกจากนั้นแล้วนะคะการทานของเย็นๆใส่เสื้อผ้าที่ไม่หนาหรือบางจนเกินไปแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆก็เป็นอีกทางนึงนะคะที่จะช่วยให้เราเนี่ยผ่านช่วง summer อันร้อนแรงของบ้านเราไปได้นะคะค่ะทุกคนบุ๋มก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะส่วนวันนี้บุ๋มต้องไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย